โอเคก็สวัสดีครับคือ Corner Stickman ฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่นใน BE LOST ไอ้ Hospital Haunted มั้งไม่รู้ละ ผมก็อ่านไม่ถูกนะ เกมนี้ก็พัฒนาโดยคนไทยนี่แหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้เป็นไงนะ มันก็น่าลองพอสมควรอยู่ โปรแกรมนี้ผมไม่รู้ว่าใช้โปรแกรมอะไรพัฒนานะ แต่ลักษณะนี้มันก็ โอ้โห เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นจากเค้าโครงเรื่องจริงคดีฆาตกรรมปี พุทธศักราช 2551 นะ หนุ่มก่อ โศกนาฏกรรม เฮ้ย นาฏกรรมอะไรวะลืมละฆ่าโหด 5 ศพ พบเพียง 4 ศพ โอ้ย มันก็น่ากลัวพอสมควรแหละ อีก1ศพยังคงเป็นปริศนา โอ้โห พบแค่4ศพ อีกศพหนึ่งหาย เฮ้ย ต้องไม่รู้ว่ามันจะแหลกไหมนะ โอ้โห confirm ว่า lag ไม่รู้มันจะ lag เพื่ออะไร มันก็ lag พอสมควร หายืนขึ้นเลยครับ นี่มันรายการทีวีเดลิกนี่หว่า ทีละครับ อะไรวะ ลืมละ เออช่างเถอะ ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านอะไรมากสักเท่าไหร่ ทำไมจอมันต้องเป็นแบบนี้วะ โอเคก็ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าสเปคมันไปโดนอะไรมานะ
นี้มาเริ่มต้นกันด้วย
โอ้โห
เรื่องของแก๊งขโมย
มันก็ใช้ได้พอสมควร
นะคะที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการ
ทำไมมันแหลกไม่รู้แหละผมไม่เข้าใจอยู่ดีละ
แต่มันก็เกิด นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่
หรือผมต้องลงโปรแกรม Unity นะ
คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้นที่หลาย ๆอำเภอด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่บ้านโนนสา
เฮ้ยเดี๋ยว
ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะแล้วก็
เฮ้ยนี่มันโปสเตอร์นี่หว่า
อำเภอกุมภวาปี
ไข้หวัดใหญ่ 2009
อุดรธานีทั้งหมด 4 ศพด้วยกันนะคะโดยทางพลตำรวจเอกเกรียงศักดิ์จิตเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมประชุมกับตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการไป
โปสเตอร์ก็สวยดีนะ ก็ทำได้เหมือนจริงการดูแลรักษาในโรงพยาบาล เห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้ ก็น่านี้นะ อ๋อ นี่ก็ข่าวไทยนะ
ตรวจสอบป่าช้าทั้งสองแห่งที่มีเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้าไปขโมยศพส่วนใหญ่ที่ขโมยเนี่ยไปเน้นเฉพาะขโมยเอาส่วนที่เป็นศีรษะไป
โอ้โหเน้นศีรษะเหรอ
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้าร้องเรียนเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมที่
แล้วก็ไม่ต้องเสียก็เสียเวลานะเล่นไปเถอะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าแม้ขนาดศพคนตายก็ยังไปรบกวน
โอ้โหเสียงลิฟต์
ซึ่งทางตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค
ทำไม เดี๋ยว
4 กองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานีและฝ่ายสืบสวนในท้องที่ก็สามารถสืบสวนแล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยมาได้
วางแผนครอบครัวฝากครับ เข้าไปนี่เอ้ยเดี๋ยว เมาส์มันแรงไปหน่อยโทษ
4 คนค่ะเป็นพระธุดงค์ชื่อคุณอธิโย
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ปิดลิฟต์เลยนะ
หรือนายอุ่นบุญเรือนชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ยังไม่ได้กดปิดลิฟต์เลย 5
นายอุดมแสงแก้วนายทองเกตหนูและนายวรพงษ์เสนาพลค่ะ
4
สอบปากคำพระอุ่น
เอา ทำไมยัง5อยู่ฟะ4ละ
มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องขโมยศพ
อุ้ย โอ้โห
ความเก็บ
เอาฟ้องไปรีบเสียไง
เอง พระ
ชั้น3ละ
ศีรษะของศพสองพี่น้อง การจมน้ำ
โอเค
นำมา
โอ้โห
ขอหวย
เดี๋ยว
แล้วก็ประกอบ
อะไรกันเนี่ย ทำไมมันช่างหลอนจัง วะเฮ้ย เดี๋ยวเราทำใจแป๊บ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ <laughs> โอเคก็เล่นไปเถอะ มันไม่สำคัญ ทำไมมันแหลกจังเลยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปทางนี้ แค่นั่นแหละ เฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้เกมนี้กระโดดได้เปล่านะ มาอู้เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ โอ้โห เดี๋ยว ชักเริ่มสังหรณ์ไม่ดีแล้วล่ะ กะว่านะ งานนี้ผมฉี่แตกแน่นอนเลยมั้งเนี่ย หรือไม่ก็นอนไม่หลับ อุ้ย เหี้ย <laughs> ตกใจ แม่ ก็ขออภัยด้วยนะที่พูดคำหยาบคาย โอ้โห ออโต้ แม่ ใจดีเนาะ โรงพยาบาลนี้ เอา เจริญพรเถอะ ปิดประตูให้ เปิดอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรให้เกียรติ ปิดอีกแล้ว อะไรเนี่ย ห้องนี้เหรอ มีอะไรวะ เดี๋ยวสักครู่แป๊บ ทำไมหัวใจผมเต้นแรงวะ เฮ้ย เดี๋ยว สักครู่นะ แป๊บ อะไร เดี๋ยว โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว เห็นจริงไหมน่ะ แม่ง ไอ้สัส โอ้โห ไอ้เหี้ย ตกใจ โอ้ ต้องขออภัยที่ใช้คำหยาบคาย เฮ้ย โอ้ย หัวใจผมนี่เต้นแรงจริงๆเลยนะ สัมผัสได้เลย โอ้โห ตุ๊กแก นะ ใครเคาะ โอ้โห เอาไป โอ้ย ชิบหายไอ้เหี้ย มือแม่งสั่น โอ้โห automatic door เอาไปทั้ง ไอ้เหี้ยกูเมาชิบหาย สรุป ว่าแล้วมันต้องปิดให้ สรุปต้อง ทางนี้เหรอ โอ้ย ไปสิฮะ โอ้ยเพลงไทย เอาเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นป้ายนะไหมที่บอกว่าชั้น3โอ้ฟัก โอ้โห จับ เพลงจะหยุดได้ยังเนี่ย เดี๋ยวผมฟัง Slipknot ซะเลย <laughs> คือเพลงไทยนี่ผมก็ไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่โดยเฉพาะเพลงเนี้ย โอ้โห เปิดได้ automatic มาก ประตูนี่ เฮ้ย โอ้โหใจเย็นหน่อย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย นี่ผมตกหัวใจ เดี๋ยวจะตามดีไหมเนี่ย โอ้โห ลงบันไดด้วยแม่ ทางลงมัน คือเกมนี้ก็น่าจะ first person ละมั้ง หรือเปล่าล่ะ ผมว่าไปงั้น เกมนี้ก็พัฒนาโดยคนไทย เอ้ย เดี๋ยวผมพูดไปยังผมก็ไม่รู้ละ สรุปเราต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ไปได้ไหม ขอให้ไปทางไหนอ้าว มาทางนี้ละ ไปทางนี้ เปิดประตูให้ ประตูก็เปิดให้ เฮ้ย ใครล่ามโซ่วะ คือมันดูแบบแปลกๆก็ขออภัยด้วยละกันนะ เอาเข้ามา สรุปไปทาง โอ้ มันก็มีแค่ทางเดียวเนี่ยแหละ คือเกมนี้มีทางเดียวแล้วนะ มันเหมือนกับการจำลองมาอยู่ในบ้านผีสิงแบบเต็มๆชัดๆ อุ้ย อะไรวะ ไฟช็อต อะไร คือสรุปเราต้องตามผู้หญิงคนนี้ไป จริงๆเราไม่ได้อยากจะตามนะ แต่ต้องการหาทางหนีซะมากกว่านะ อะไรวะ ประตูก็เปิดแบบนี้เลย โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย วีแชร์ฮะ โอ้โห วีแชร์มาเลย <laughs> แล้วไงต่อ เอาก็เดินได้แล้วล่ะ ตามปกติ เนี่ยมันวีแชร์ แม่ นั่งได้ปะเนี่ย เรามา karting ทุยนี่มันเดย์ไลซิ่งแล้ว คนละเรื่องเลย ภายละสมองสมอง สรุปให้ไปทางไหน คือถ้าคลิปนี้มันช้าก็ขออภัยด้วยนะ สรุปมันก็ อุ้ย จะเถตรงบันได เมื่อกี้ใครโลกซิปกระเป๋าวะ เอฟเฟกต์ในเกมนะเว้ย มาอีกแล้วเพลงไทย ถ้าจะ ทำไมต้องมีเพลงไทยมาด้วยเนาะ ขอ Slipknot ได้ไหมเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะ เกมนี้ก็เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะแล้วล่ะ เอาเพลง ถ้าจะทำ ใครมาสวด เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่คิดเรื่องนะ ผมไม่ได้คิดเรื่องนะเฮ้ย ตกใจโอ้โห แม่ เอา ต้องเอาไปไปแล้วทรงสมอง โอ้โห automatic door ประตูเปิดอัตโนมัติ แล้วไงต่อก็เดินไปทางนี้สิ แม่อะไรนะ ใครหัวร้อนนะจ๊ะ โอ้โห นี่ข่าวนี้ก็ดูยังไม่จบไปดูย้อนหลังก็ได้ถ้าดูย้อนหลังไม่ได้ก็ขออภัย automatic door ครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว สรุปผมก็เข้านี่หว่า หัวเราะทำไม ผมไม่ใช่หม่ำนะเว้ยไม่ใช่หม่ำจกมกนะจ๊ะเฮ้ยดิไม่ใช่เท่ง ผมไม่ใช่เท่งอะไรนะ เอ้ยพี่เท่งเอ้ย โหน่งช้าช้าไม่ใช่นะ ตะเทตกบันไดเอ้ย แม่ง แม่ อ๋อนัดบอกว่าชั้น3เป็นห้องไอ้ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า โห ควัน เฮ้ย ไม่น่าเลย โอ้ยแม่ง อะไรกันโทรศัพท์ใครมายังไม่ว่างเล่น ปิดแบบ automatic เนาะดีเนาะโรงพยาบาลเนี่ย ต่อไปก็ นี่สรุปนี่เราก็ลงชั้น2มาแล้วตอนนั้น ต่อไปก็ชั้น1สินะ เฮ้ย โคตรจะเซ็งเลยเว้ย ไปทางไหนอะ สรุปไปทางไหน อ๋อทางนี้ไง ฉลาดเนาะ แล้วไงต่ออะ มันจะมีทางหนีไหมเนาะ ทำที่เดิมตะดำทำไมตรงนี้มันก็ช่างมืดจัง ทำไมหัวใจผมเต้นอีกแล้วเนี่ย มันช่างลุ้นซะเหลือเกิน ตะเถงตกบันไดเอ้ย อะไรอีกเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห มันก็ โอ้โหเพนสิเฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้บังคับนะอันนี้จริงๆ เดี๋ยวประตูเปิดตรงนี้มาเมื่อไหร่โอ้โห แม่โอ้โหจะตามมาหาป้าสิครับ เดี๋ยวก่อนโอ้โห มึงมีกี่ตัววะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเว้ย เฮ้ยเพนแป๊บ สรุปมันเฮ้ย จะหลอกทำไมก็รู้ว่ามึงตามมาโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ เอารถคว่ำ ใช่เปล่าวะ เอา มันนอนตายตามกูทำไม โถ แม่อะ เฮ้ยเดี๋ยว คือผมจะบอกว่าเกมนี้เป็นตัว demo นะ ก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่ถ้ามาโอ้ก็ ถ้ามาแบบภาคเต็มก็ดีแล้วล่ะโอ้ <laughs> ก็เล่นสนุกดีนะ เข้าไป โอเคก็ ไว้แค่นี้ก่อนก็ตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะลองเล่นสามารถดาวน์โหลดได้นะแต่ก่อนที่จะดาวน์โหลดเนี่ย คุณก็ต้องสมัครสมาชิกไอ้นั้นนะเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ลืมละ แต่ก็ช่างเถอะถ้าคุณอยากลองเล่นก็สามารถโหลดได้เลยนะตามลิงก์ที่ดาวน์โหลดให้ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ